ผมพันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์จันทร์สว่างผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานำกำลังข้าราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองและภาคีเครือข่ายภาคประชาชน มาประทำพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2567 และรับฟังโอวาทจากท่านจำนวนทั้งสิ้น 420 นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ มือลง ตามระเบียบครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 เมษายน 2567 และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เมษายน 2567 โดยเพิ่มความเข้มในการป้องกันการก่อเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ กำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในวันนี้ จึงได้ผนึกกำลังจากหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วย 1. หน่วยสนับสนุนกองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาค 9 และข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา 2. ตำรวจทางหลวง ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจน้ำ ตำรวจตระเวนชายแดน 3. กำลังเจ้าหน้าที่ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 42 ฐานทัพเรือภาค 2 4. กำลังฝ่ายปกครอง 5. กำลังเจ้าหน้าที่ชุดเทศกิจจากเทศบาลนครเมืองสงขลาข่ายภาคประชาชนอำเภอเมืองสงขลารวมกำลังที่มาร่วมปล่อยแถวในวันนี้ จำนวน 420 นาย ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพลตำรวจโทธัชชัยปิตะ นิลบุตร ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่และเครือข่ายภาคประชาชน ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อนข้าราชการตำรวจ ทหาร มหาดไทย และเครือข่ายภาคประชาชนครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการปล่อยแถว ระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ เนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความห่วงใยประชาชนในพื้นที่ ประกอบกับเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชน ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตามมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน ด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ตลอดจนการระวังป้องกันในพื้นที่จุดเสี่ยง ซึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุ ยังคงสร้างสถานการณ์เชิงสัญลักษณ์ โดยก่อเหตุรุนแรงสะเทือนขวัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา ซึ่งกลุ่มดังกล่าวมีความพยายามที่จะอาศัยช่องทางโอกาส เข้ามาก่อเหตุร้ายในพื้นที่เมืองเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลา เพราะถ้าหากเกิดเหตุรุนแรงขึ้น ย่อมส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนการสนธิกำลัง จึงเป็นการแสดงออกถึงความพร้อมของเจ้าหน้าที่รัฐกับภาคประชาชน ให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอย่างแท้จริง โดยเน้นย้ำในการดำเนินการตรวจค้นบุคคลและพื้นที่เป้าหมาย ยานพาหนะอาวุธทุกประเภท และขอให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างแท้จริง เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงาน ที่มาพร้อมกันณที่นี้ ซึ่งได้เสียสละเวลาส่วนตัวมาร่วมกันรักษาความสงบและขออวยพรให้เจ้าหน้าที่ทุกท่าน มีความปลอดภัยจากการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม รณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 ณ บัดนี้
กำลังพลเอาตรง ทำความเคารพผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรงหน้าปฏิบัติ ยกอกอัพ มือลง
กลับแล้วเนี่ย
กับปภค่ะ มีหัวหน้าหน่วยค่ะหัวหน้าโรงพัก
มาครบเลยอันนี้มาครบทุกคนเลย
ครบค่ะ
เดี๋ยวเอาฝากดูแลด้วยนะช่วงเทศกาลนะครับ ฝากน้องๆทุกคนช่วยกันดูแล อันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อเก่ามาด้วยเหรอ การ เข้าเวร
เข้าเวรครับ
ที่ไหนนะ
คอหงค่ะ
เขาหงเหรอ
ค่ะคอหงมาสองศพ
ตอนนี้
คนเนียงค่ะ อยู่ภาคเก้า
นี่ ตอนนี้หน่วยหลักอยู่หาดใหญ่ครับ งานข่าวสำคัญนะ ครับผมก็ดู ทางหลวงก็จับอะไรสำคัญเยอะๆนะ แล้วก็ต้องดูแลเรื่องของ
ออกจะก่อนหนึ่งช็อต รอเลย
ชาติชายเอาไว้เลยตำรวจไทย ด้วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพรไม่เข็ดขลา เราปราบปราม เหล็กแกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันเพียงกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าคนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอทานให้เกียรติขาว เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้นเราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามเสือตรงพิทักษ์สันติราษฎร์
หมายจากท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลเอกจรัสเพชรนะครับ ท่านได้มอบหมายให้ผมมาเป็นผู้แทนในการปล่อยแถวระดมกวาดล้าง ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เพื่อเป็นการ สร้างความมั่นใจให้ประชาชนครับว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาที่ใกล้เคียง ได้รับการดูแล อย่างเป็นอย่างดีครับ เราจะดูแลไม่ให้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นต่างๆรวมทั้งครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้มีการร่วมกับทางภาคประชาชน หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางทหารเรือทหาร